เดี๋ยวเราจะไปงาน ROV Pro League Summer นะครับ ก็นี่นะเจ็ดโมง
ฮัลโหล อาบน้ำยัง
เอออาบอยู่อาบอยู่เนี่ย
สวัส สวัสดีคนดูหน่อย
ดู
เอ้าเนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ย โอเค โอเค เจอกันพี่
ครับผม
Two, three, funky.
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีบางหว่าแล้วนะครับผมข้างบน แต่ปัญหาของเราคือ พี่ไปมันอยู่ไหนวะ มันถึงหรือยังหรือมันยังไม่ถึงเพราะปัญหาของเราคือตอนนี้คือ เออเราไม่รู้นะครับว่าเขาถึงหรือยังเพราะว่า มันไม่มีเน็ต พี่ไปมันไม่มีเน็ตครับรอว่าพี่ไปมันจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง นะ ขณะนี้เวลา เก้าโมงห้าสิบสอง เรายังไม่เห็นวี่แววของคุณนฤดมผม ผมหิวจนผมต้องไปซื้อโตเกียวมาทุกคน โตเกียว อันละสี่บาท ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปป้ายรถเมล์ป้ายที่สองนะครับเพราะเมื่อกี้เรารอป้ายหนึ่งเนี่ยนานมากนะครับ คือถ้ามาจากบางบอนมันจะลงตรงนี้ไงคนละสายกันเราต้องมาดูด้วยว่าพี่ไปยังอยู่หรือเปล่า ข้างหน้านั่นนะครับ มันต้องเจอแหละวันเนี้ย เขามาถึงแล้วเขาไปแล้วไงเขาขึ้นรถไปแล้วไง นะครับ เขาไม่ได้จ่าย เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไป ไบเทคก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ทันงานนะ นี่อยู่ที่สยามนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเคหะนะ เราต้องไปสายเคหะ เที่ยงสิบเอ็ดนะครับผม อ่ะถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผมบางนาตอนนี้ เวลากี่โมงไม่รู้ เดี๋ยวเราจะแลกบัตรแล้วก็พี่ไปน่าจะรออยู่หน้าห้างแล้วตอนนี้เขาแข่งแมตช์แรกนะเพิ่งแข่งแมตช์แรกกันนะครับ <laughs> เห็นไหม เห็นไหม เห็นหน้าแล้ว คือสเปียร์เลยสเปียร์โลก สเปียร์โลกกันเลย ไม่มันมีหลายอันมันมีหลายฝั่งผมไปรอฝั่งนู้นไอ้ที่มันเป็นรถเมล์ไฟฟ้าที่เป็นรถเมล์ธรรมดาเหรอ
รถไฟฟ้าเหมือนกัน
อ้าว
แต่เขาได้คนละฝั่ง
อะไรวะ ไปเข้างาน เข้างานดีกว่า พี่แต้มอยู่ข้างในปะ
อยู่ข้างใน
เขากำลังแข่งแมตช์หนึ่งกันอยู่ ได้สรุปได้ไหมเสื้อสองพันไม่ได้เสื้อสองพันไม่ได้เหี้ยสรุป สรุปเสื้อสองพันไม่ได้
ได้ยังไงเนี่ย
<laughs> กว่าจะหากันเจอเหี้ย คนเยอะจ้า
ตอนแรกกูท้อเลย
ทำไม
เย้ หา
เออตอนแรกแม่งวัดใจกันเลยว่าจะไปเจอกันอยู่นู่นไหมผมยังพิมพ์บอกอยู่เลยว่าสรุปแม่งจะแบบว่าคิดตรงกันแล้วไปเจอกันอยู่นู่นทีเดียวดีไหม
กูถึงก่อนแล้ว
สรุปพี่ถึงก่อนแล้วกูยังเดินหาอยู่เลยว่ากูยังเดินถามยามอยู่เลยว่า รถเมล์อยู่อยู่อยู่ตรงไหนบ้าง คุณต้องเข้ามีที่เดียวตอนแรกถามวินมอไซค์วินมอไซค์บอกว่า มีเลยอยู่ในฟุตเลยถ่ายไว้เลย มีแค่ที่นี้ที่เดียวครับน้องกูก็นั่งรอเลยเก้าโมงถึงสิบโมง
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
สุดยอด
ก็ฝั่งฝั่งเอบ้านกูกับบ้านที่จะมาฝั่งเนี้ยก็อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อืม เดี๋ยวเข้างานก่อนนะครับ
เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าจังหวะในการเล่นของซูก้าพาไปได้ดีทีเดียว
เดี๋ยวจบแมตช์นี้ค่อยเดินออกมาโอเคป่ะ
มี question mark อย่างเดียวเท่านั้นครับ ช่วงต้นเกมล็อกซี่จะโดนเยอะแค่ไหนครับ นั่นแหละเพราะว่าตัวที่จะหาล็อกซี่มีแน่ๆนะและตัวที่จะช่วยคือมาเกก้า นะการมาของอาวีก็สำคัญนะครับ ถ้าดูไปถึง late game แล้ว
เฮ้ไปแล้วคิกซี่ดูออกคุณคิดว่าตัวอะไรครับคุณว่าตัวอะไรคุณว่าตัวอะไรครับตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรครับ
มันมองไม่ค่อยชัดเลย
มันมองไม่ค่อยชัดเลยครับเหมือนมันจะมีปีกด้วยนะครับ มีมีปีกนาตาย่าหรือเปล่า อืม เขาปิดเลย อืมเนิร์ฟเลย เอ้าหนึ่งคนรู้สึกไก่ไปแล้วสามสิบเลย ติดไปแล้วสาม nerf
ปิดเนิร์ฟ
กูติด nerf ไปแล้วสาม nerf
เนี่ย
คือทุกคนทุกคนดูไม่ดูดูไม่แค้นอ่ะ
โอ้ยจบแล้วรีบจบไว
เดี๋ยวจบคนคนคนต่อคิวเยอะ ดูสิว่าเขาจะชนะหรือเปล่าเอาเอา
ๆแล้ว
ใช่เหรอ ถูกแล้วเหรอ
จบแล้วไม่รู้ใครจบไม่รู้ใครชนะใครแพ้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอดูครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนุ่มตูเลนเม็ดม่วง ถือว่าใครชนะ
ว่าพี่แจมแพ้
ยิ้มอย่างนี้แปลกๆ
ชนะไหม
มานะ ขี้โกง
คิกโกโง่เอาแวนไปเลยแก
ไอ้ โอ้ไม่มีศักดิ์ศรีเลยตัวเองท็อปหนึ่งตูเลนไม่ไปเล่นตูเลนไอ้เหี้ยเล่นแวน ป้าเดี๋ยวซื้อไปกินข้าวกันนะครับผม
นี่คือการดู Boslast ชื่อ คน
ของเงินอยู่นี่ด้วย
คนสม คนสม
หาตั้งนานนี่จะหมด
ยิบไปหาในกระเป๋า เอออยู่
Food court อะ
มันเป็นสูตรอาหารนะ
No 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 food court
อ๋อ ไม่เราอยู่ไหน
food court
เราอยู่พุทธคอด
นี่แม่เขาเท่าไหร่ก็เอาอย่างนั้น เอาข้าวขาหมูครับ หนึ่งจาน
ไอ้
หิวข้าวบอกนะเดี๋ยวให้งบไป ไม่ต้องห่วง
การตอนนี้ สดชื่นเลย
ได้กินละ พี่แดงเขากินอะไรอ่ะ เส้นหมี่เกาเหลาอ่ะแล้วก็มันจะสั่งข้าวเปล่ามันทำไมในเมื่อมีเส้นอยู่แล้ว
ไม่คือเขากะกินเส้นให้มันอันนี้เต็มท้องเสร็จปุ๊บข้าวนี่คือตัวตัวปิด
ตัวปิด แดกของพี่เลยเนี่ย ไอ้แป้งซ้ำซ้อนนี่แหละ กินแป้งซ้ำซ้อนจัดอะ
เขาบอกว่า
ตอนหนึ่งหนึ่งถ้าต่อพี่แตมผมได้เจอพี่แตม ใช่ปะล่ะ มันได้เจอพี่แตมไงมันจะต่อมันเจอกันพอดีไง ถึงว่าต่อหนึ่งหนึ่งอะถ้าต่อเจอต่อผมต่อหลังพี่มันก็จะเจอพี่พอดีไง
แต่ว่าฝั่งเดียวนะครับตอนนี้ ทารอนเกี่ยวแดงนะครับผมนำสกอร์แล้วสองศูนย์
นู่นอ่ะ <laughs> เดินไปเลยเดินไป
กันครับว่าจะมี เกมไหมเพราะตอนนี้คะแนนอยู่ที่ร้อยส่วนสี่เกมนะครับผม ใช่ครับ นี่ฮะ มาอย่าง ครับ แต่ มีด้วย แต่ไม่เอานะ คือใช้สามตัวละครที่ทารอนเล่นไปหมดเลยนะครับ ก็มองว่าเป็นการประหยัดตัวของเสียงทางด้วยนะครับ สามตัวละครตัวนี้ทารอนถูกจ่ายไปก่อนแล้วนะครับ เรียกเดินทางมากันหมดเลยครับโอ้โหนะฮะ ออกครับตัวสีทาวเวอร์นะครับ เอาละครับพลาดบ้างจากความลังเลครับเมื่อกี้ทารอน และบุกใส่เอเลสครับ
โอ้
โมเมนตัมเป็นทางมาและไหลมาที่เป็นทีเป็นสี่ครับโอ้โหพยายามรับกันแต่ไม่ไหวครับ ทารอนครับ
โหดจัด
ยังไงครับเพราะมีบล็อกครับมันจะโงกนานไม่ได้ครับบอลน้ำครับ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำฮะจะบุกก็บุกครับจะงัดก็งัดครับตรงนี้ครับพอลังเลสู้กับอิฟเน็ตครับดูจะไม่ค่อยสวย เหมือนจะอยากสู้แต่ก็ไม่อยากดูยังไงยังไงถ้างัด
เหมือนจะเล่นเหมือนจะเล่น เล่นไหม โอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยดักยังไม่ตายยังไม่ตาย อ้าว
ไม่กินถั่วแล้วได้ดาร์ครับไม่อยากกินถั่วแต่อยากกินดาร์คเลเยอร์ โอ้โหจังหวะเข้าไปตรงนั้นครับเวล
ทารอนได้
ทารอนรออยู่ครับ
ไปสับกันมา
ทารอนได้ด้วยเมื่อกี้
เข้าไปป้องกันแชมป์
ทารอนได้แชมป์ ทารอนได้ผ่านเข้าไปรอบต่อไปนะครับ
เขาผ่านความกดดันมาได้และนี่คือการป้องกันแชมป์ของเกี่ยวแดง ท้ายครับความใจเย็นของทารอนของจริงนะ เป็นความนิ่งกว่าจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วอันนั้นอะไร เอ็ม วี พี เหรอป๊อป อะไรผมผมผม เอ๊ะ ดูที่ผมโฟกัสที่ผมนี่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  เอ็ม วี พี อยากได้เอ็มอ๋ออยากได้เอ็ม บอกทีมงานดิ ดูจอผม เอ็ม วี พี จอผม เอ็ม วี พี อะไรครับเนี่ย เอออย่าให้ใคร โอ้โห แต่เป็นคำถามยังไม่ได้ตกรอบนะครับ แต่ต่อไป
กลับบ้านครับทีมในใจแพ้แล้ว
<laughs> ทีมในใจแพ้แล้ว
แพ้แล้วกลับ
แล้วก็
บ้านไปนอนเลย
go home เออเดี๋ยว winter win winter เนี่ยจัดเต็ม
วินเทอร์คนน่าคนน่าจะมาเยอะ
winter จัดเต็มเลยใส่เสื้อทุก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 ทีมเลย
เฮ้ยแขนแขนทารอนอีกข้างหนึ่งไฮด้า
แขน แขนซ้ายทารอน
เอ้ย
แขนขวาเบคอนอุ้ย
เอ้ย ตรงกลางไฮด้า
ไฮด้าข้างหลังบุรีรัมย์
ด้านล่างบุรีรัมย์ ระหว่างดูดูที่บ้านกับดูแบบเนี้ยมามาดูแบบที่งานรู้สึกว่าแบบอะไรแบบเร้าใจกว่า
ก็ต้องดูที่นี่แหละครับดูที่งาน
เออมันแบบมันมันมีหลายอย่างเนาะมันมีทั้งภาพแล้วมันมีแบบ ผมชอบอย่างหนึ่งคือพวกกราฟิกเวลาตี Dark หรือเวลาตีอะไรได้เงี้ยไฟไฟมันสวยนะ
เออไม่กระพริบ แต่ถ้าใส่แว่นมาก็จะแสบๆตา
เออ แสบหน่อย ผมแม่งดูไม่รู้เรื่องเลยเฮียสายตาสั้นมัวหมดเลยเนี่ย
ผมบอกแล้ว บอกแล้วให้ใส่แว่นตาดำมา
ใส่แว่นตาดำมาไม่มองอะไรไม่เห็นเนี่ย
มืดตึ๊บไม่มันเห็นแต่จอไง
เออจะเห็นแต่จอเออ
กับไฟที่กระพริบ แต่ถ้ามึงใส่แว่นนี้มา
สรุปก็คือเดินสรุปก็คือเดินเดินเดินชนคนแทน
<laughs>
แต่ว่าเขาทำดีเขาทำดีปีก่อนเขาทำเงี้ยผมอึ้งเพราะว่ามันแบบว่าวันนี้ไฟตี Dark Slayer ได้คือแบบให้ดูง่ายๆว่าแบบฝั่งไหนตีได้อะไรอย่างเงี้ยเราดูง่ายใครได้ first blood เอ่อใครได้อะไรอย่างเงี้ยมันดูง่าย
แล้วจะเอาน้ำไว้ไหน
แล้วก็ เราถือกลับบ้านไปเลย
กลับบ้านไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วนะ ต้องขึ้นป่ะพี่ ตรงนู้นป่ะ Let's go โอ้ยเนี่ยผมไปนั่งอยู่ซี่กัน
ไปนี่อ่ะท่าพระ
ไม่รู้แม่งวันนั้นผมลงฝั่งนู้นเว้ยแล้วก็
ใช่ มาจากฝั่งนู้น เนี่ยปั่นเอง
ฮะ
ไปฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วขากลับตอนนั้นกลับ
ไม่รู้
เขาบอกไอ้ที่ไปตรงนู้น
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่ากูไม่ใช่คนกรุงเทพเนาะกัน บ๊ายบาย เขาได้ไปแล้วชายคนนั้นชายโรคจิตคนนั้นได้ไปแล้ว บางแวกร้อยสิบสี่ครับ
เข้าทางสายหนึ่งเนาะ
ครับผม